อ่า ได้แล้ว อ่านี่กล้วยหยิบกล้วยเลยหยิบกล้วยด้วย นี่แหละคนจะได้กินอิ่มค่ะแม่แม่ รู้จักหาเองนะคะคุณแม่คะนั่น สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ แม่แม่ค่ะ ตายล่ะ มาน้องปล่อยน้องดวงให้มาช่วยทำความสะอาดแต่หนู อยากเล่นค่ะคุณแม่ <laughs> ตื่นเช้ามาอยากเล่นเลยขึ้นรถพ่อล้วนเลย แอะกินอะไรนั่นหืม กินอะไรนั่น รถพ่อก็พังเลยเด้อลูก ดูค่ะแม่แม่ ชนชน ไปท้ายแทกหมดแล้วน้องดวง ไปท้ายพ่อล้วนเอาเชือกมัดไปค่ะคุณแม่ อีกข้างนึงก็แตกแล้วนะน้องดวง <laughs> กาแฟ จะเล่นกับน้องดวงไหมนี่ อ่าพอไม่อยู่นะเนี่ย มาเร็ว พอได้ของเล่นชิ้นไหมก็แบบจะสนใจเป็นพิเศษนะคะแม่แม่ค่ะ ประสาทรถพ่อรถจักเลย ไปท้ายแตกหมดแล้วลูก นานอย่ารื้อของพ่อล่ะ พ่อไม่อยู่นะเนี่ย อยากขึ้นรถพ่อค่ะอยากออกไปเที่ยว น้ำไม่อาบจะออกไปเที่ยวแล้ว จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ยามเช้าค่ะ ติ๊กติ๊กติ๊ก อะไร ฮะลูกฮะ ฮะ อะไร เนี่ยอย่าไปสนใจรถมอเตอร์ไซค์จักรยานล่ะ โอ้ยถูถูก่อน ถูก็ ท้ายรถพอเดี๋ยวก็พังเด้อ พังทั้งพี่ทั้งน้องเลยเนาะ พังสมชื่อได้วิชาจากพี่รุ่งมาเหรอคะ อืมน้องดวง อืม เดี๋ยวพ่อมาให้พ่อพาไปอาบน้ำ รู้สึกว่าน้องดวงจะสนใจรถมากเลยค่ะแม่แม่ หนูอยากออกไปเที่ยวใช่ไหมล่ะ หนูอยากไปเที่ยวไหมลูก หนูอยากไปเที่ยวค่ะแม่แม่ แต่รถพ่อคันเล็กไป หนูจะไปกับแม่แก้วก็ไม่ได้ จะไปกับพี่รุ่งก็ไม่ได้ ไม่มีรถไป อ่ะพยายามหน่อยลูก พยายามหน่อยค่ะ สงสัยจะไม่อยากขึ้นค่ะแม่แม่อยากเล่นมากกว่านะคะ ขึ้นไหมเอ่ย ขึ้นไหมคะ ไม่ขึ้นค่ะแม่แม่เล่นก่อน เล่นก่อนขึ้นค่ะ จะขึ้นท่าไหนดีคะน้องดวง ขาหลังขึ้นก่อนไหมลูก เพราะว่าหนูชอบทำอะไรแบบพิสดารเหลือเกินเนาะ ขึ้นไหมคะ ไม่ขึ้น เล่นอยู่นั่นแหละค่ะ ยังยังไม่พร้อมจะขึ้นนะคะแม่แม่ค่ะ จะไปไหนดีเอ่ย เคยมาน้องทำความสะอาดไหม พอแบบลมเย็นสบายใช่ไหมคะ อากาศหนาวมาตากแดดอ่อนๆนะคะแม่แม่ค่ะ ไหนเอ่ยไหนเอ่ย ทำอะไรนั่นน่ะอืม ทำอะไรลูก ถ้าช่วยไม่รู้จะช่วยพังหรือจะช่วยเก็บนะคะคุณแม่คะจะช่วยเก็บขยะหรือเปล่า อ่าไม่ค่ะ ยังไม่สนใจสิ่งใด ยังสนใจรถพ่อล้วนอยู่ ยังอยากขึ้นรถพ่อล้วนอยู่ ยังไม่อยากเล่นสิ่งใดนะคะ ยังอยากเล่นรถพ่ออยู่ ขึ้นไหมเอ่ย ขึ้นไหมคะน้องดวง จะ ยังไม่พร้อมจะขึ้นนะคะแม่ ยังเล่นวอร์มร่างกายก่อนค่ะคุณแม่ค่ะ ก่อนจะขึ้นรถต้องวอร์มร่างกายก่อน อ่าอ่าเล่นอะไรนั่นฮะ เล่นอะไรลูก หืม ตาเอ๋ ตาเอ๋วันนี้กินกล้วยยังพอป้อนกล้วยแล้วใช่ไหมตื่นมาเลยค่ะก็เลยก็แบบป้อนกล้วยเลยนะคะ เพราะว่านางรู้ค่ะแม่แม่ ตื่นเช้ามาพ่อต้องป้อนหนูแหละ หนูต้องได้กินกล้วยก่อนนะคะ โอ้ยเป็นยังไงลูก หืมเป็นยังไงคะ วันนี้ยังไม่ได้ไปหานมทิพย์เลย ยังไม่ได้ยังยังไม่ได้ไปดูดนมทิพย์เลยนะ หาใครดีนะ หานมทิพย์ไม่เอ่ย พี่ลุงบอกเล่นกับพี่ไหม มาเร็วมาเร็วเล่นกับพี่เร็ว มาเร็ว มาเล่นกับพี่แล้วน้องดวง ลมเย็นค่ะพี่ลุง หนูยังไม่พร้อมเล่นค่ะ ขุดเหลือเกินนะหลุมนี้นะดูดูค่ะแม่แม่ขุดกินดินนะคะ เอพี่ลุงก็กินแล้วไงกล้วยอ่ะ โอ้ดูค่ะแม่แม่ <laughs> น้องดวง เอากล้วยบลูก ขอกล้วยใช่ไหมล่ะนี่จับมือไว้อย่างนี้ ขอกล้วยแม่เอากล้วยให้นะ อ้าว ไม่ละ จะเป็นช้างพังล่ะทีนี้ หืม ไปไปกินเดี๋ยวเขาทำความสะอาดเสร็จก่อนลูก ค่อยกินของกัน แก้วเรียกแล้วนั่น ไปไหนนั่นน่ะ ดูดูดูค่ะแม่แม่ แม่แก้วเรียกแล้ว หรือว่าจะซักผ้าดี เล่นกับพี่ลุงไหม เล่นหนุ่นๆ เล่นกับพี่ลุงไหมไปไปเล่นกับพี่ลุงไป ไปเลย อ่าเล่นกับพี่ลุงแล้ว ทีนี้ละจะช่วยมานูงละทีนี้ <laughs> จะช่วยมานูงละ ให้หนูช่วยไหมน้องดวงบอก ให้หนูช่วยไหม นะคะ ให้หนูช่วยไหมคะ ส่วนพี่รุ่งค่ะแม่แม่ พี่รุ่ง พี่รุ่งเล่นกับกะละมังสู้ชีวิตนะคะคุณแม่ค่ะ อ่าชีชีอีก อ่ามาแล้วก็เดินสำรวจเลย ดูค่ะ เดินสำรวจบ้านพ่อเลย อ่า ได้แล้ว อ่านี่กล้วยหยิบกล้วยเลยหยิบกล้วยด้วย นี่แหละคนจะได้กินอิ่มค่ะแม่แม่ รู้จักหาเองนะคะคุณแม่คะนั่น ส้มไหม อย่ารื้อออกมา แม่จะป้อนเอง แน่แน่แน่ หนูนี่ชอบเป็นถุงเลยเด้ แม่ป้อน ยังสนใจค่ะแม่แม่ยังสนใจ กล้วยกล้วยไหนลูก อุ้ยเสร็จพี่รุ่ง สนใจกล้วยไหมคะ